สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนวิธีโหลด Call of Duty Warzone Mobile นะครับสำหรับ iOS นะ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลบตัว ที่ผมโหลดแล้วก่อนเลยนะครับ นี่เลย เดี๋ยวผมลบไปเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะไปโหลดใหม่นะครับ โดยที่ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะโหลด VPN ก่อนนะครับผม เอาไว้สำหรับเข้าเล่นเกมนะครับ UU Booster นะครับ นี่ฮะ หรือจะใช้ตัวนี้ก็ได้นะ เหมือนกันก็คือตัวนี้มันอัปเดตขึ้นมา แต่ถ้าให้ผมแนะนำก็แนะนำให้เอาตัวนี้ดีกว่า มันก็คือค่ายเดียวกันแหละ แต่มันทำมาใหม่นะครับ อันนี้นะ ผมก็ใช้อันนี้อยู่ประจำแล้วตอนนี้ ตอนนี้ตัวเกมผมก็จะโหลดไม่ได้แล้วนะครับ Call of Duty Warzone นะ เดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดู Warzone เห็นไหม ตอนนี้ผมจะเป็นแบบนี้นะครับ ผมไม่มีตัวเกมอะไรแล้วนะ เนี่ยหน้าอะไรพวกนี้ก็ไม่มีละ เนี่ยเกมหายไปละ โอเค เดี๋ยวเราจะไปโหลดกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะ เดี๋ยวผมขอ เข้าไปเปลี่ยนภูมิประเทศก่อนนะครับผม กดมาตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ของเรามุมขวาบนนะครับ แล้วก็คลิกที่เมลเรานะครับผม คลิกเรียบร้อยนะครับ ไปที่ประเทศภูมิภาคนะครับ ประเทศภูมิภาค เปลี่ยนประเทศภูมิภาคนะครับ เราก็เลื่อนหาเลยครับ ออสเตรเลียนะครับผม เดี๋ยวผมหาสักครู่นะ เรามันจะอยู่ตรงออ่างใช่ไหมตัวออ่าง เราก็เลื่อนลงมาครับ จนกว่าจะเจอออ่างนะครับ ออสเตรเลียนี่ฮะ เจอแล้วครับ เอาอันบนนะทุกคน ออส สระเอตอเต่ารอเรือนะครับสระเอรอเรือสระอียอยักษ์นะครับ นี่เลย กดเข้าไป เนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วกดยินยอมครับ ยินยอมอีกรอบ นี่ พอถึงหน้านี้นะครับ ตอนแรกมันไม่มีไอ้ตัวนี้นะครับผม ไม่มีแบบ ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือเราไม่มีบัตรไม่มีอะไรนะครับ ตอนแรกมันหายไปนะครับผม ตอนนี้มันกลับมาแล้วนะครับ เราก็ทำการใส่ข้อมูลอะไรก็ได้ครับ ใส่ไปบาบาบาอันนี้ port code ก็คือ คล้ายๆแบบเลขอะไรสักอย่างเนี่ยฮะ เราก็พิมพ์ไปฮะ อันนี้ก็จะเป็นเมืองนะครับ พิมพ์อะไรก็ได้ครับเมือง อันนี้ก็เราก็จะเอาอันนี้แล้วกัน ออสเตรเลีย ส่วนเบอร์โทรศัพท์ก็ 123467897 นะครับ ตามนี้เลย 123456789 7 เดี๋ยวเราดูกันก่อนนะว่าโค้ดมันให้ใช้กี่เลขนะครับ ผมจะใส่ไปประมาณ 6 เลขก่อนแล้วกันนะ 6 เลข ได้ไหม ถ้าไม่ได้มันก็จะเด้งเป็นสีแดงนะครับ แต่ถ้าได้ก็คือมันก็จะผ่านไปเลย ประสบปัญหา กดใหม่ครับ โอเค อันนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวผมไปดูให้นะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเลขนะครับผม โดยจะใช้ 4 หลักนะครับ ผมไปดูมาเมื่อกี้ 0800 ลองดูครับว่าได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม โอเค ได้ครับ 0800 นะครับ ถ้าใครดูไม่ทันก็ย้อนกลับไปสักพัก เอ้ย สักแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อที่ดู และทีนี้เรามาพิมพ์ค้นหานะครับ Call of Duty Warzone Mobile นี่ฮะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ เราก็ทำการโหลดไปได้เลยนะครับ แต่ผมขึ้นแบบนี้ก็คือผมเคยโหลดไปแล้วนะครับ เราก็กดดาวน์โหลดไป นี่ฮะ แล้วกดไปเลยครับ โหลดแป๊บเดียวครับ อันนี้ที่เห็นผมโหลดไว้ก็คือผมใช้ iPad นะครับ iPad Pro M2 นะครับผม แล้วมันก็ใช้เป็น 5G ด้วยนะครับ มันก็เลยจะดูโหลดไวๆหน่อยนะครับ เราก็เข้าเกมไปนะครับ ก่อนจะเข้าเกมนะครับ อย่าลืมนะทุกคน เดี๋ยวเรามาเปิด VPN กันก่อนนะครับ นี่เลย แล้วก็ Call of Duty Warzone Mobile ครับ สำหรับใครถ้าหากใครไม่มีนะฮะ ให้มาที่ค้นหานะครับ C A L L off นะ off เนี่ย มันก็จะขึ้นแบบนี้ มันจะเอียงๆหน่อยนิดนึงนะทุกคน เพราะว่า มันไม่เอียง มันไม่นอนตามผมนะ <laughs> โอเค พอเราเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการเข้าเกมนะครับ ที่เราโหลดมาเมื่อกี้ แต่หรือทุกคนจะยังไม่เปิด VPN ก็ได้นะครับ ก็คือให้มันโหลดแพทไปก่อน แล้วเดี๋ยวรอหน้าล็อกอิน เราก็ค่อยเข้าเกมนะครับ อันนี้ก็รอสักครู่นะครับ กำลังอัปเดตอะไรพวกนี้ฮะ แต่ปัญหาตอนนี้ก็คือผมจำรหัสเข้าเกมไม่ได้ครับ <laughs> ก็เห็นมีคนขอมาเข้ามานะว่าโหลดยังไงนะครับ อันนี้ก็ผมก็ทำให้ดูแล้วนะครับ ตอนที่ผมโหลดนะ ก็ลองโหลดกันดูนะครับผม เลขไปรษณีย์เราจะใส่ 0800 หรือ 20000 ก็ได้นะครับ คือเลข 4 หลักนะครับ 4 หลักนะ ก็ลองใส่ดูนะครับผม มี เดี๋ยวผมจะบอกเลขไปรษณีย์นะครับผม มี 0800 นะครับ อันนี้อันแรกนะ อันที่2ก็เป็น 2,000 นะครับ 2000 นะครับ อันที่3ก็จะเป็น 2,600 นะครับผม แล้วก็อันที่4จะเป็นเมลเบิร์นนะครับ เมืองนี้นะ เลขไปรษณีย์อยู่ที่ 3,000 นะครับ 3000 นะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น 4,000 นะครับ ต่อไปก็เป็น 5,000 เรียงไปเลยครับผม บอกเลย แต่ผมก็ไม่รู้มันเป็นแบบนี้จริงหรือเปล่านะ แต่ในเว็บมันเขียนแบบนี้นะครับ อันนี้ก็รอโหลดไปครับ แป๊บเดียวครับ เดี๋ยวผมลองปิด VPN เนาะ เดี๋ยวมาดูว่าจะโหลดไวไหม หรือมีค่าเท่ากัน อ้าว โอเค กลับมาโหลดละ ก็น่าจะไวขึ้นนะครับ <laughs> โดยมันใช้เน็ตของเราเองเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้แบบไม่ต้องไปมุดอะไรพวกนี้นะครับ โอเค ทุกคนใกล้เสร็จแล้วนิดเดียวนะครับผม ก็คือโหลดไวมาก ปึ๊บ เรียบร้อยฮะ ต่อไปก็เริ่มจะเข้าไปในตัวเกมแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราต้องไปโหลดอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำยืนยันนะครับผม ปึ๊บ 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 เรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นอะไร เราอยู่ระดับไหนนะครับ ผมก็ไม่แน่ ไม่ใช่ <laughs> อันนี้จะเป็นตัวเกมนะครับ ก็เป็น Warzone 2.0 นะครับ คือผมรู้สึกว่าของโมบายเนี่ยจะใช้เป็นเวอร์ชันของ 2.0 ไปเลยนะครับผม พวกเกมอะไรต่างๆนะครับ เสียงมันอาจจะแบบไอ้นี่นิดนึงนะ พอดีผมเปิดไมค์ไปด้วยนะในการอัดคลิปนะครับ เดี๋ยวผมขอเข้ารหัสก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ล็อกอินแล้วนะครับผม ถ้าหากใครยังไม่เปิด VPN แล้วล็อกอินนะครับ มันจะเข้าไม่ได้นะครับผม เราจะต้องเปิด VPN ก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะล็อกอินนะครับ ไม่งั้นมันก็จะขึ้นว่ารหัสคุณผิดพลาดผิดพลาดนะครับผม เราต้องทำการเปิด VPN ก่อนนะครับ ถึงจะล็อกอินเข้าไปได้นะครับ ตอนนี้ก็ล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นอะไรพวกนี้นะฮะ อนุญาตอะไรต่างๆครับ ระบบตอนนี้ก็เหมือนเดิมครับ ยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผม ก็ต้องรออัปเดตไปนะครับ แอดเขาก็ของเราเลย โหมดก็ยังมีเหมือนเดิมครับ แต่ตอนนี้ผมกำลังเก็บเวลปืนใน Multiplayer นะครับ อันนี้ก็ Battle Pass นะครับ ผมยังเก็บได้ไม่เยอะเลย เหลือแค่ 29 วันนะครับ ผมต้องรีบปั๊มแล้วฮะ ผมอยากได้ดาบมากเลย เดี๋ยวเรารีบปั๊มเอาดาบครับ ตัวนี้ก็เท่เหมือนกันนะ ได้ CP ด้วย โอ้โห CP แบบบึ้มๆครับ ถ้าผมทำครบหมดเนี่ย รอบต่อไปผมไม่ต้องเติมเลยครับ ก็ใช้ CP ซื้อได้เลย ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน สำหรับใครที่อยากลองเล่นนะครับ ก็มาเล่นได้นะครับผม ก็ลองโหลดตามผมเลยที่ผมแนะนำไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าหากชอบลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แต่วันนี้ขอตัวลาไปแล้วครับ